สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่หลุดจากคันที่แล้วนะคะ มาดูคันนี้ก็ได้ค่ะพี่ๆสเปคเดียวกันเลยนะคะ HINO MEGA หัวตอนเดียวนะคะ เครื่องยนต์คู่ตัวนะคะ สองร้อยสิบ แรงม้า คอมมอนเรล เทอร์โบค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้คัสซียาวๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นคัสซียาวค่ะ คันนี้นะคะคัสซีวัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีนะคะ ความยาวของคัสซีจะอยู่ที่หกเมตรยี่สิบค่ะ รถคันนี้นะคะเหมาะกับพี่ๆที่ต้องการคัสซียาวนะคะ ไปทำคอกเกษตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนหมูขนวัวขนข้าวขนผักนะคะ ได้หมดเลยนะคะคันนี้หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ
หรือ
ต้องการไปต่อดัมนะคะ สามารถเลื่อนช่วงแล้วก็ตัดสั้นได้เลยค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถนอกค่ะ มือหนึ่งเมืองไทยนะคะ ตอนนี้เพราะว่ายังไม่มีการใช้งานในประเทศไทยค่ะ รถของเรานะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องคัสซีนะคะคัสซีเป็นคัสซีญี่ปุ่นเลยนะคะ คันนี้แหนบหน้าแหนบหลังค่ะ ถังน้ำมันคู่ตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยลิตรนะคะ หรือถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากจะได้สองร้อยลิตร สามารถแจ้งทางร้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหัวใจของรถคันนี้กันบ้างนะคะ
ค่ะ
หัวใจของรถคันนี้นั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ ก่อนดูเครื่องนะคะ เดี๋ยวพี่ๆดูที่ใต้หัวเก๋งกันก่อนนะคะ ใต้หัวเก๋งนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพสวยไม่มีสนิมเลยนะคะ เป็นหัวเดิมๆเลยค่ะพี่ๆ สภาพเครื่องยนต์สภาพเกียร์นะคะ เป็นเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ เครื่องแห้งสนิทไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยค่ะ คันนี้นะคะ ความแรงของเขานะคะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ เหมาะกับพี่ๆที่จะเอาไปบรรทุกหนักค่ะ สองร้อยสิบ นะคะ วิ่งบ้านเรานะคะ เหลือๆเลยนะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสองร้อยสิบ
สอง
แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ห้าสูบค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ลองแวะเข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ คันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ สภาพภายนอกโดยรวมนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เต็มเลยนะคะพี่ๆ รถคันนี้นะคะพี่ๆเป็นรุ่นหัวตอนเดียวค่ะ ไม่มีแคปหรือว่าไม่มีที่นอนด้านหลังนั่นเองนะคะ รถรุ่นนี้ส่วนมากพี่ๆจะเอาไปทำโม้ปูนนะคะทำคอกเกษตรนะคะ หรือว่าทำรถดัมค่ะ เหมาะกับใครที่แบบว่าสายดุสายดันนะคะ ไม่ชอบแบบว่าหัวมีแคปนะคะ อยากได้ตอนเดียวไม่ต้องพักผ่อนกันเลยนะคะอันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ
หัว
พี่ๆสภาพภายในนะคะ อยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ คันนี้นะคะสามารถนั่งได้ถึงสามคนเลยนะคะ พี่ๆเพราะว่าเรามีเบาะกลางให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไม่ใช้นะคะ สามารถปรับแล้วทำเป็นที่เก๊ะเก็บของได้เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะทำเป็นเก๊ะเก็บของก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นเบาะนั่งก็ได้นะคะ สามารถนอนได้นะถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบรถคันนี้นะคะ อยากเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถแวะเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน ยู เอส นะคะ ตำบลไผ่ต่ำ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะร้าน ยู เอส นะคะ จัดโปรโมชั่นลดราคานะคะ สินค้าภายในร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ช่วงล่างนะคะ หรืออะไหล่บอดี้หัวเก๋งต่างๆนะคะ เรามีส่วนลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถแวะเข้ามาดูได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ
ค่ะ
ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ลาพี่ๆไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ